สวัสดีครับ บ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวจิ้นลงไปวัดครับผม นี่ ไปทำบุญครับผม มื้อนี้ วันข้าวประดับดินนะครับ ก็สิลงวัดทำบุญกันนะครับเป็นประเพณี ของ คนอีสานนะครับ ไปทำบุญตักบาตรนะครับ มื้อนี้ก็ ตรงกับวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้านะครับ วัน ศุกร์ ที่ ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับไปเดี๋ยวลงวัดกันพี่น้องไปเบิ่งอยู่ วัดพร้อมนะครับบรรยากาศสิเป็นอย่างไรไปครับผม ตอนนี้บ่าวจิ้นมาฮอดหน้าวัดแล้วนะครับ นี่ครับผม ในบรรยากาศครับผมตอนนี้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ กำลังหลั่งไหลลงมาทำบุญนะครับ นะครับผม ไปพี่น้องเข้าไปในวัดกัน ไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศ ภายในวัดนะครับ อ่ะไป มื้อนี้คนสิหลายเป็นพิเศษนะครับเป็นวันพระเนาะ ก็เอิ้นว่าวันข้าวประดับดินนะครับ วันข้าวประดับดินนี่ก็มีความสำคัญก็คือ เป็นวันที่ อุทิศส่วนกุศลนะครับ ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับแล้วก็ให้กับ อ่าสัตว์นรกนะครับเปรตภูตผีปีศาจนะครับ นี่ครับผมกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับผม คนหลายพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ วัดนี้ก็คือวัด เอ่อประจำหมู่บ้านนะครับบ้านหนองเก่าก็คือวัด เลิศรังสีนะครับ เป็นวัดที่ หลวงปู่สิงห์นะครับหลวงปู่สิงห์ทองเนี่ย เพิ่น อุปถัมภ์อยู่นะครับ นี่ครับผม ไปพี่น้องเข้าไปในวัด กล้องมันก็สิสั่นๆแหน่จักหน่อยนะครับบ่มี มือถือปานใดนะครับบ่มีขาตั้งกล้อง อ่า
โอ้ยหอยเวลาพอดีเลยพี่อาขึ้นเลยสนุกกันนะ
เดี๋ยวบ่าวจิ้นเอากับข้าวไปไว้ในโรงครัวก่อนนะ นี่คือโรงครัวของหมู่บ้านนะครับ ของวัดนะครับ กำลังเตรียม ข้าวนะครับ กับข้าวที่ พ่อแม่พี่น้องเพิ่น เอาลงมาถวายพระนะครับก็จะมาร่วมกัน อยู่ในศาลานี่นะครับศาลาโรงครัวนะครับ นี่นะครับ เพื่อที่โอ้ อียา เพื่อที่จะ เอาถวายพระนะครับแล้วก็สิมี การ ทำบุญตักบาตรอีก นะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นหากับข้าวก่อนนะ มื้อนี้ก็มี อิหยัง เยอะ กับข้าวบ่าวจิ้นมีต้มหน่อไม้ครับ แกงหวายนะครับออมหวาย กับข้าวครับ นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ
ไปเป็นทาเจี๊ยบอยู่ข้างใน ไปเป็นทาเจี๊ยบอยู่ข้างใน
เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิไปทำบุญก่อนนะครับเอาปัจจัยไปทำบุญนะครับ
น้าน้อยน้าใหญ่น้าน้อยมาแม่
เฮ้ย ขอถ่ายคลิปในเด้อมื้อนี้
บ่ยินบ่
ครับผม
ไปใส่อยู่บ้านเลยนะ
เออ มื้อวานบ่มื้อวาน เกี่ยวหญ้าให้งัวมั้ง
โอ้ยสองสามรถเว้ย
<laughs>
บ่ไปอยู่รถกันดิ
เออบ่ไปเออ วันผมบอกว่าส่งภาคไม่ส่งภาคโอ้ยจังซี่ละ
ตรงนี้จะ ทำบุญนะครับทำบุญเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของวัดนะครับ รวบรวมเข้าวัดนะครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็จะมีกรรมการของหมู่บ้านนะครับคอยเก็บ ตามกำลังศรัทธานะครับ เมื่อวานเขาเดินป่ากันบ่
ว่า
บ่มีผู้สาวสาวโรงเรียนมุขวิทย์แหละเนาะ
อ่า
โอ
สามคันเนาะ
้
สี่สิบกว่าคน โว้ยกูว่ามันไปทางไหนเถอะวะ
สาธุ
มีวัดอะไรก่อน
ครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นพาเข้าไปกราบวัดนะกราบพระนะครับ นี่นะครับ มื้อนี้วันพระก็จะมีไอ้เขา จำวัดนะครับ พุทธ เขาเอิ้นว่า แม่ขาวนะครับ จำวัดอยู่ในวัดนะครับ นี่นะครับบรรยากาศภายในวัด คนหลายนะครับ นะครับเขาเอิ้นแม่ออกเนาะแม่ออกแม่ขาวนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นกราบพระก่อนนะครับ ไปกราบพระเรียบร้อยครับผม นี่บรรยากาศนะครับ นี่คือ กับข้าวนะครับที่ เตรียม ถวายพระนะครับ พระที่จำพรรษาอยู่ในวัดบ้านหนองเก้านะครับก็มีอยู่หกหกองค์นะครับ นะครับผมนี่แม่ออกนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิ ตักบาตรนะครับ นี่บรรยากาศ
สองบาทห้าสิบ นะ
อยู่อยู่อยู่ในครัวอยู่ในครัว เอ้ยเตรียมใส่จานให้แน่ เด้อเอ้ย
ครับขอกราบนมัสการพระพุทธเจ้า ขอกราบเรียนคนใหญ่ใหญ่
นี่นะครับ
ป้านาอาน้องนุ่งลูกหลานที่บ้านเฮา
บรรยากาศนะครับ ภายในวัดนะครับ
เมื่อนี้ก็เป็นเมื่อบุญ ห่อเขาน้อยห่อเขาประดับดิน
ถือว่าเป็นวัด ใหญ่อยู่นะครับ
เป็นเมื่อที่เฮา
แล้วก็มีป่า
หลอมร่วมนำใจ
หลายนะครับ
ใจศรัทธา
เป็นวัด
ต่อพระพุทธศาสนา
ที่มี ทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ
มาตุมาร่วมกันที่ทั้งวัดนะครับเพื่อทำบุญ
ตรงนี้
ฉะนั้นแล้วใน
เป็นกุฏินะครับหลวงปู่สิงห์ทองนะครับประภากโลนะครับหลวงปู่สิงห์ของเรานะครับ
กิจกรรมในช่วงเช้านะครับ นับจากนี้ไปจะรอ การ ทำบุญตักบาตร อีกสักครู่หนึ่ง
นี่นะครับ นี่คือ
รอความพร้อมจากทางครัว
กุฏิ ที่ หลวงปู่เพิ่นสร้างขึ้นนะครับ นี่ก็คือรูป
ทางฝ่ายประสานงานคนในประโยคสักครู่ก็ตรงหน้านั่นเด้อ
หลวงปู่นะครับ ตอนนี้หลวงปู่ก็
เพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์
ได้มรณภาพไปแล้วนะครับ
แจ้งคนในป่าอาลองดู
นี่ครับหลวงปู่ หลวงปู่
เตรียมทำบุญตักบาตร
สิงห์ทองนะครับ
ช่วง แรกช่วงเช้านะครับ
พระครูสุนทรศรีขันธ์นะครับ
ไป
นี่ครับหลวงปู่แสงนะครับ
รอบแรกจะเตรียม
หลวงปู่แสง
เตรียมไว้ แนวอยู่ใส่บาตร
ยายาน นวโรนะครับ
ตักบาตรนะครับ ต่อไป
นี่ครับนี่เป็นกุฏินะครับที่หลวงปู่
เตรียมเอาแถวไว้ มาทำมาศาลา
สร้างขึ้นแล้วก็ เคยอยู่นะครับ
ของเฮานะครับที่บริเวณหน้า แต่ว่านี่รู้สึกว่า วันไหนเป็นไงที่ป้าอาน้องลูกหลานเจ้าเฮา มาปุ่นมาโฮมกันหลายโมสมควรนะครับเป็นกำลังศรัทธา
ปกติ
ในพระพุทธศาสนาของชาวบ้านเต้าทั้งสองหมู่นะครับเป็นนี่เป็นประเพณี
แต่เรื่อง
บ้านหนองเก้านะครับบ้านหนองเก้านี่ก็
ที่เรานับถือ ปฏิบัติมา
เสียงมอเตอร์ไซค์
มีอยู่
ให้แม่หลานแอวแม่
สองหมู่นะครับหมู่สิบเอ็ดกับหมู่สิบเจ็ดนะครับ ดั้งเดิมนี่เป็นหมู่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็แยกออกมาเป็นหมู่สิบเจ็ดนะครับมีสองหมู่นะครับ
ตามตัวไหนพร้อมแล้วก็จะเตรียมแล้วก็ ขอ เรียนเชิญนะครับ
แต่ว่ามื้อนี้
เราไปเตรียมทางด้านคุณละ
บรรยากาศ
เราแถวเตรียมทำบุญตักบาตรในช่วงเช้านะครับ
มีแต่เสียงพัดลม ขณะอาตมาหยุดเว้าก็ยินแต่เสียงพัดลม
เตรียม
สำบายหู
เข้าแถวตักบาตรนะครับ
สำบายใจ กลายเป็นที่ ให้ความสุข ให้ความเกิดขึ้น ให้ความเจริญก้าวหน้า ในโลกนี้ก็ตาม โลกหน้า บุญเป็นสื่อของความสุขนะ
นี่คือ ศาลานะครับของ
คันเฮ็ดไว้หลายๆเฮ็ดไว้ดูๆ
วัด บ้านหนองเก้านะครับ นี่นะครับ
เก็บเล็กผสมน้อยโฮมเต้าขึ้น
บรรยากาศ
คันบุญหลาย
นี่
เกิดไม่น่าเกิดมาในตระกูล
นะครับ พอใส่บาตรแล้วนะครับจะเข้ามา
ครอบครัวที่ยาก แต่ว่าโดนไป
ถวายภัตตาหารอยู่ในศาลานี่นะครับแล้วก็รับศีลรับพรอยู่ในนี่นะครับ
โดน ดีย้อนลูก สำบายย้อนลูก
นี่นะครับ
ได้ผัวกับผัวดีผัวคุณ
ทางนี้
ได้เมียกับเมียดีเมียคุณ
เบิ่งแถวครับผม นะครับกำลังใส่บาตรครับผม
เกิดเขาเกิดในตระกูลที่ยากจนคนจนลำบาก
อ่ะพี่น้องไปเบิ่งไกลๆนะครับกำลัง
แต่ว่าได้ผัว
ตักบาตร นี่ครับ
รวยเงินรวยทองแล้วก็รวยคุณภาพ อาศัยพี่น้องเขากับเพื่อน
เจ้าอาวาสนะครับของวัดเลิศรังสีของบ้านหนองเก่ากัน
ลูกเกิดมา
ครูบาเล็กนะครับ
ลูก
นี่นะครับ กำลังตักบาตร บรรยากาศพี่น้อง นี่นะครับแถว
อันผู้บุญ
นี่มีไลฟ์สดพร้อมนะครับ ไลฟ์สดหรือเปล่าเนี่ย นี่นะครับ ว้าแถวนะครับยาวเป็น ร้อยเมตรได้นะครับ นี่พี่น้องต้นหวาย นี่ครับใครเคยเห็นบ่ครับหวาย นะครับหวายที่เอามา สานนะครับสานกระตาสานคองนะครับ แล้วก็ คู่นะครับสมัยก่อนสิเอามาตีนักเรียนนะครับนี่ครับผมแส่หวาย
อันนี้ว่าเฉพาะในโลกปัจจุบัน
นี่ นะครับ
มันก็ต้องทำกันเลย โลกกับ
บรรยากาศพี่น้อง
โยมถือว่าเป็นผู้มีบุญมีสติมีปัญญา เกิดในบ้านที่มีวัดมีว่ามีครูบาอาจารย์สู่เข้าหาศีลหา
อาด
เฮาเองก็เป็นผู้บ่ประมาท ยังใส่ใจ
ใส่ สุดสุดท้ายก็ได้
สนใจ ที่เฮาได้เดินจงกรมได้นั่งสมาธิได้เจริญภาวนาแผ่เมตตา ตัวเฮาแผ่เมตตาอุทิศบุญอุทิศกุศล
บ่เหียบ่เหีย
เดี๋ยวเอิ้นว่าเจ้ากรรม บาป
อาด พ่อแม่พี่น้องคือหลายแท้นะครับ
กันว่า เขาอาฆาตเขาก็ผิด
โอเคครับผม
ย้อนอาฆาตย้อนจองเวรย้อนฆ่าย้อนตาย เขาตกทุกข์เป็นเจ็บ
โอ้โห นี่
ได้ตกทุกข์ได้ยากลำบาก
พลังใบนี่พลังใบ
เฮาได้มาปฏิบัติธรรมรักษาศีลเจริญธรรม
<laughs> นี่ครับผมนี่กลุ่มเยาวชนบ้านน้ำเก้านะครับนี่ ทีมฟุตบอลบ้านน้ำเก้านะครับ
คนรับหูรับ
นี่
เป็น
ใส่บาตรแล้วก็สิเข้าไปในศาลานะครับศาลาแล้วก็ ถวายภัตตาหารแล้วก็รับศีลรับพรนะครับ
เกิด
นี่นะครับบรรยากาศ
ใส่ชีวิต วันวัน เมื่อเวลาเขากลับมาเกิด
โอ้ภาพก็สิ ไหวๆแหน่จักหน่อยนะครับ
เขาต้องกลับมา
บ่มีขาตั้งกล้องนะครับ
พอกลับ
นี่บรรยากาศแถวก็ ใกล้จะเบิดแล้วนะครับ นะครับ
เกิดในตระกูลสูง บุญนะ อวัยวะ
<laughs> ถ้าเข้ากล้องนะเข้ากล้อง โอ้
สัตว์เขาจะได้ยินคำว่าสัตว์โลกเป็น
นี่นะครับนี่หมู่บ่าวจิ้นนะครับนี่สมัยเรียนนะครับ นี่ไอลองไอลองนะครับ
บางคนก็รู้ พวกเรื่องว่า ความทำความ แต่ว่าขันบุญของเขามันก็ซับซ้อน พระพุทธเจ้าประกาศเรื่องตามเรื่องวิบาก เป็นอสุร
เข้ามาในศาลาแล้วนะครับ
แต่ว่ามาร่วมกันกันหลายขนาดนี้มาที่
พ่อใหญ่ใหญ่พี่ป้าน้าอาน้องลูกหลาน
เกิดมาแล้วตายเกิดมาแล้วตายก็เป็นของเดียว
เออที่แล้วเสร็จจาก การทำบุญตักบาตรแล้ว นะครับ
ประเภท
ก็ขอกล่าวเรียนเชิญ ทางด้านในศาลา
ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมายืน
นะครับ ศาลาลูกหลาน
ตายลงไปเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้
นะครับ การทำบุญตักบาตรเป็นการถวาย
กับข้าวนะครับ
แต่ว่าสงสาร
ทานในเบื้องต้น
จะเป็นกับข้าวแบบอาหารอีสานล้วนๆเลยนะครับ
นะครับขั้นแรก หลังจากนี้เฮาก็ได้
นี่นะครับ
แต่ว่าเขามีปัญญามีบุญ
ถวาย ภัตตาหาร
ถึงแม้ว่าสิ
นะครับไทยทานต่างๆที่เขาได้ตระเตรียม
นี่ แกงไก่นะครับแกงผักขี้เหล็กนะครับ
มา ทำบุญในมื้อนี้ นะครับ
ซุปหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้นะครับ ต้มหน่อไม้นะครับต้มหน่อไม้ก็จะหลายแหน่เล็กน้อยเพราะว่า
แต่มีโอกาสมาเติม
ตอนนี้เป็นหน้าฝนนะครับ
ถ้าท่านไหนเข้ามา
หน่อไม้ก็ออกหลายนะครับ
ในบริเวณศาลาแล้วนะครับ
เฮ็ดบุญให้เฮ็ดแบบ
หาก หากเรือบ่พอนะครับ
เนี่ย
ก็
ตอนนี้ก็
รับปูตะกอนไปทางด้านหลังนะครับถึงพ่อที่จะ
ใส่บาตรแล้วนะครับแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในศาลานะครับมาลง
รับอยู่นะครับเราบุญแค่ห้องกับเราลูกหลาน
อยู่ในศาลาเพื่อที่จะ รับศีลรับพรนะครับ
อยู่ ไปตามอัธยาศัยตามความสบายนะครับ
นี่
เมื่อนี้ก็เป็นที่
แม่ออก
ดีอกดีใจนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาน้องลูกหลานไทยบ้านเฮา ได้หลอมรวม
รับศีลรับพรเรียบร้อยนะครับกำลัง ถวาย ภัตตาหารนะครับแนวอยู่แนวกินให้ แม่ออกนะครับแล้วก็ พระภิกษุสงฆ์นะครับ นี่ครับผมภาพบรรยากาศ หิวข้าวบ่ หิวข้าว
ลวกผ้า ซักมือลวกผ้า
กับข้าวทั้งเบิดก็จะไปรวมกันอยู่ในครัวนะครับ แล้วก็จะแต่งพาข้าวนะครับไว้ให้พี่น้องกินกันนะครับ ครับผม บรรยากาศภายในศาลานะครับ หลังจากทำบุญตักบาตรเรียบร้อยนะครับ ถวายภัตตาหารเรียบร้อย ก็จะเอากับข้าวนะครับ ไปรวมกันอยู่ในครัวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจิ้นก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ